วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับไม่มีค่าสมัครไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะครับเป็นการอัปเดตการใช้งานการถอนเงินนั่นเองนะครับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android นะครับมีชื่อว่า Cashzine นะครับในส่วนของ Android ชื่อว่า Cashzine นะครับในส่วนของ iOS จะชื่อคำว่า BuzzMatch นะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้งสองมือถือ Android และก็ iOS นะครับแต่ชื่อแล้วก็รูปของแอปเนี่ยจะไม่เหมือนกันเนาะใครที่ใช้ในส่วนของ Android พิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะแนบชื่อไว้ให้เนาะการค้นหาไม่ยากนะครับพิมพ์คำว่า Cashzine นะครับผมตามนี้เลยตัวแอปนะครับผมจะเป็นตัว C สีขาวนะครับพื้นหลังเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับใครที่มีแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปทำเงินฟรีปกติได้เลยส่วนใครที่เป็นมือใหม่นะครับยังไม่เคยใช้งานแอปนี้สามารถดาวน์โหลดทดลองใช้งานดูก่อนได้ดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับหรือว่าใครสมัครหรือว่ามีบัญชีอยู่แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยสามารถคอมเมนต์รหัสโค้ดไว้ด้านล่างคลิปนี้ต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวเรากดเปิดแอปขึ้นมานะครับทำการสมัครได้เลยนะอ่าโอเคนะครับพอเรากดเปิดแอปขึ้นมานะครับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับให้เรากดมาที่ฉันนะครับแล้วก็ทำการกดเข้าสู่ระบบตรงหน้านี้ได้เลยการเข้าสู่ระบบเนี่ยมีสองวิธีให้เราเลือกนะครับหนึ่งเป็น Facebook สองเป็น Google นะครับหรือว่าอีเมลเราสามารถเลือกช่องทางที่เราสะดวกในการสมัครได้เลยนะครับโอเคนะครับเมื่อเราทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นในส่วนของหน้าข้อมูลแบบนี้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการต่อไปนะครับให้เราดูที่ลูกศรตรงนี้นะตรงชื่อของเรานะครับมันจะมีลูกศรอยู่นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับทำการนะครับผมยืนยันในส่วนของเบอร์โทรศัพท์มือถือก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้เราจะต้องยืนยันนะและก็ในส่วนของอีเมลนะครับยืนยันทั้งสองวิธีตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับหากเรายังไม่ได้ยืนยันนะครับเวลาเราทำการถอนเงินนะครับมันก็จะขึ้นให้เรายืนยันนะครับผมถ้าเราทำการยืนยันตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนถอนเงินเนี่ยก็สามารถกดถอนเงินได้เลยนะครับต่อมานะครับผมก็ให้เรานะครับมากดตรงนี้นะครับคำว่าใส่รหัสเชิญนะครับการใส่รหัสเชิญตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะตามความสะดวกและก็ความ สมัครใจในการใส่รหัสโค้ดนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นการรับคะแนนฟรีนะครับโอเคนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีช่องให้เรากรอกข้อมูลนะครับหรือว่ารหัสโค้ด ไอ ดี นะครับถ้ามีของเพื่อนนะครับแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับเราจะได้รับคะแนนเหรียญทองอยู่ที่ แปดพัน เหรียญนะครับผมเราก็สามารถใส่รหัสโค้ดของเพื่อนๆได้เลยเนาะแต่ถ้ายังไม่มีรหัสโค้ดของใครนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ตรงนี้เนี่ยผมก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยนะครับในส่วนของรหัสโค้ดนะครับจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจก็ได้นะครับผม เจ็ด สาม หก เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับฝากไว้ด้วยนะต่อมานะครับผมก็จะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูก่อนเลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมมีคะแนนอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสอง นะครับกดถอนเงินตรงนี้ได้เลยการถอนเงินนะครับเราจะต้องมีคะแนนครบตามจำนวนขั้นต่ำก่อนนะครับผมถึงจะทำการแลกเงินได้นะสำหรับการถอนเงินเนี่ยเขามีสองช่องทางนะครับมี True Money Wallet แล้วก็ค่าโทรศัพท์มือถือนะในการถอนเงิน True Money Wallet นะครับตอนนี้เนี่ยมีการถอนเงินแบบอ่าสิบบาทด้วยนะครับแต่ว่าจะถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับเราจะเริ่มถอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าร้อย นะครับผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถถอนได้เลยเมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนนต่อการถอนเงินหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่คือขั้นต่ำในการแลกเงินเนาะตอนนี้ผมมีร้อยอ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับผมยังไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเนาะผมก็จะทำการถอนเงินที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทให้ดูกดเข้าไปจากนั้นนะครับผมให้เราทำการนะครับกดเข้ามาที่คำว่าเห็นด้วยนะรอประมาณห้าวินาทีพอเปลี่ยนเป็นเห็นด้วยแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการกดเข้ามาการถอนเงินนะครับผมให้เรากรอกชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี True Money Wallet ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะต้องกรอกชื่อจริงในการรับเงินนะครับก็คือบัญชี Wallet ของเรานะครับเราต้องกรอกตามบัญชีของเราเลยนะครับถ้าเรายังไม่ได้สมัครบัญชี Wallet เนี่ยก็แนะนำนะครับให้ไปสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ True Money Wallet ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงเป็นภาษาไทยก็ได้หรือว่าตามภาษาอังกฤษที่เราสมัครไว้ก็ได้นะกรอกหมายเลข Wallet ลงไปนะครับทั้งสองช่องให้เหมือนกันตรวจสอบให้ดีก่อนการถอนเงินนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันผิดพลาดนะทุกคนอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับคะแนนที่ใช้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับถอนไปในวันที่ สามสิบ เดือนห้านะเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินหรือว่าดำเนินการอยู่นะครับการตรวจสอบยอดเงินนะครับจะทำการโดยประมาณห้าวันนะครับโดยไม่เกินห้าวันนะครับแล้วก็จะไม่นับในวันสุดอ่าวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะก็คือไม่ใช่วันทำการนั่นเองหากเราถอนในช่วงวันศุกร์นะครับวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะไม่นับนะครับก็จะเริ่มนับในวันจันทร์นะห้าวันก่อนหน้านี้นะครับผมถอนไปที่สองร้ ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมในวันที่ สิบเก้า เดือนหนึ่งนะครับผ่านมาก็ สี่ เดือนแล้วนะในการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับผมอันนี้เป็นครั้งล่าสุดแล้วกันเนาะรอดูเงินเข้านะครับจะใช้เวลากี่วันนะครับสำหรับแอปนี้ก็ประมาณนี้ในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับต่อมาเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับในส่วนของหน้าหลักตรงนี้จะเป็นในส่วนของนิยายการอ่านนิยายนะครับใครที่เป็นสายการอ่านนิยายอยู่แล้วก็น่าจะพอเข้าใจวิธีการเล่นนะกดเข้ามาแล้วก็อ่านนิยายตามเนื้อเรื่องได้เลยคะแนนที่เราจะได้รับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับเพียงแค่เราทำการเลื่อนอ่านนิยายแบบนี้ไปจนกว่ามันจะทำการบวกคะแนนให้กับเรานะครับต่อมาก็จะมีในส่วนของการดูข่าวอ่านข่าวนะครับผมสำหรับการอ่านข่าวเนี่ยก็กดเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีรูปเหรียญทองขึ้นมานะครับจากการอ่านข่าวเนาะเพียงแค่เรานะครับทำการเลื่อนนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงจนกว่าขีดสีส้มนะครับมันจะทำการเต็มวงกลมหรือว่าเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญนะครับถึงเราจะรับในส่วนของคะแนนได้นั่นเองนะครับต่อมาก็ในส่วนของเมนูที่สองนะครับคำว่าเสนอนะครับเสนอตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งชวนเพื่อนและก็เสนอนะครับผมในส่วนของเสนอตรงนี้ก็จะมีระบบของการเช็คอินต่อวันนะครับเราสามารถเข้ามาเช็คอินในการรับคะแนนในแต่ละวันได้เมื่อเราเข้าใช้งานแล้วก็จะมีการทำภารกิจจากการเล่นเกมใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยเราสามารถมาทดลองแอปนะครับและเล่นเกมใหม่ได้นะครับคะแนนที่เขาแจกเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะมากถึง ห้าแสน คะแนนนะครับแล้วก็ไม่ใช่มีแค่ช่องทางเดียวนะครับก็ยังมีอีกหลายๆอันนะที่เราสามารถเข้าไปทำการเล่นเกมได้นะครับแล้วก็มีการหมุนลุ้นโชคนะครับเชิญเพื่อนนะครับผมโต้ตอบเพื่อรับรางวัลแล้วก็รับโบนัสจากแบบทดสอบด้วยนั่นเองนะครับเรามาดูที่การชวนเพื่อนนะครับผมสำหรับคนที่อยากมีรายได้มากขึ้นนะครับตรงนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ สามหมื่น เหรียญทองต่อหนึ่งคนกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับดูตรงนี้นะมันจะมีข้อความในส่วนของการเชิญเพื่อนอยู่นะครับเราคัดลอกข้อความนี้เนี่ยไปโพสต์นะครับไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok เราสามารถนำไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางอยู่ที่การนำเสนอการแนะนำของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าจะทำอย่างไรในส่วนการโพสต์ในการแนะนำเพื่อนอยู่ที่ความสามารถด้วยนะครับบางคนก็อาจจะทำบางคนก็อาจจะไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมเพราะว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยไม่เกี่ยวกับระบบของการถอนเงินนะครับคุณจะเชิญหรือว่าไม่เชิญคุณก็สามารถถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือการเชิญเพื่อนนะต่อมานะครับผมก็เป็นเมนูที่สี่นะครับคือการถอนเงินนั่นเองนะครับผมก็ได้สาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูแล้วนะครับว่าถอนแบบไหนอย่างไรแอปนี้เป็นแอปที่เปิดมานานแล้วแต่ว่าระบบการจ่ายเนี่ยยังทำได้ปกติเหมือนเดิมตั้งแต่ผมเล่นแอปนี้มาหลายปีแล้วนะครับผม สามสี่ ปีแล้วตั้งแต่แอปเปิดมานะครับการถอนเงินก็หลักแสนแล้วนะครับทำฟรีนะครับผมไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ